สำหรับธุรกรรมหลักของเมนู Wallet เพื่อให้นักธุรกิจสามารถทำรายการทั้งเติมเงิน โอนเงิน และถอนเงินค่ะ ซึ่งวิธีการทำธุรกรรมในแต่ละประเภทจะเป็นยังไงนั้น เรามาเริ่มต้นจากการเติมเงินกันก่อนดีกว่าค่ะ การเติมเงินเข้า Wallet โดยเงินที่เติมจะเข้าที่ e-wallet ค่ะสำหรับช่องทางในการเติมเงินมีมากถึง 4 ช่องทาง ซึ่งวิธีที่นิยมใช้ได้ง่าย สะดวกและรวดเร็วคือ เติมเงินผ่าน K Plus เป็นการอำนวยความสะดวกของผู้ที่มีแอปพลิเคชัน K Plus ของธนาคารกสิกรไทย ซึ่งสามารถแลกเปลี่ยนจากเงินที่อยู่ในบัญชี เปลี่ยนเป็น AC หน่วยแลกเปลี่ยนซื้อขายของระบบใน User ของนักธุรกิจนั้น ได้แบบเรียลไทม์พร้อมทำธุรกิจอื่น ๆ ได้ทันที นอกจากนี้ยังเติมเงินผ่านช่องทาง บัตรเครดิตและบัตรเดบิต และนี่คือความพิเศษสุดของแอปพลิเคชัน I AMWISH เพราะเปรียบเสมือนเครื่องรูดบัตรที่ติดตามตัวไปทุกที่บนมือถือของคุณ ซึ่งสามารถทำธุรกรรมได้ทั่วโลก anytime anywhere มีความเลิศและความสะดวกล้ำของแอปพลิเคชันนี้คือ การรูดบัตรเครดิตของต่างประเทศ มีการเทียบเรทอัตราแลกเปลี่ยนของเงินตราต่างประเทศ ณ เวลานั้น พร้อมทั้งเปลี่ยนเป็น AC เข้า User ของนักธุรกิจ พร้อมที่จะทำการซื้อแพ็กเกจธุรกิจของ amwish ได้ทันที เมนูจัดว่าโดนใจเป็นที่สุด เติมเงินด้วยการโอนผ่านธนาคารของบริษัท และเติมเงินผ่าน K Corporate Mobile โดยนักธุรกิจจะระบุจำนวน AC ที่ต้องการเติมเข้าระบบได้ ในอัตราที่บริษัทกำหนด และสามารถเติมเหรียญขั้นต่ำได้ 100 AC